หากคุณกำลังมองหา coin ในเกม FIFA ต้องนี่เลย FIFA Ultimate Team Thailand เปลี่ยนจาก FIFA สิบห้า Thailand Coin มาแล้วนะครับ เพจนี้การันตีส่งรวดเร็วทันใจ ไม่ต้องกลัวโดนแบนโดนเตือน ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ซักติด sixnut กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มาอัปเดตวันพฤหัสครับวันศุกร์นะครับผมเรามาดู เอส บี ซี กันดีกว่านะครับว่ามี เอส บี ซี อะไรมาบ้าง
Artlist dot i o.
มี Ashley Cole เข้ามานั่นเองนะครับ มีตัวยืมด้วยนะครับผมเรามาดูstat ก่อน Ashley Cole เนี่ยผมบอกก่อนนะว่าผมให้เป็น top ห้า ของแบ็กซ้ายตอนนี้นะครับ อันดับหนึ่งของผมจะเป็นแคปเดวิล่านะครับ อันดับที่ สอง เป็นเตโอเฮอร์นันเดสนะครับผมอันดับ
Music licensing reimagined.
สาม ของผมเป็นแอชลีย์โคเลย อันดับ สี่ ของผมเป็นนูโน่เมนเดส อันดับ ห้า ของผมเป็นผมให้เมนดี้ คนอื่นอาจจะแบบว่า เอ้ยพี่โรเบโตคาร์ลอสไม่ติดหรอ หรือตัวอื่นไม่ติดหรอ อันเนี้ยคือเอาเอาบอกตรงๆว่ามันเป็น top ห้า ของผม อันเนี้ยมันเป็น top สาม เลยนะครับสำหรับแอชลีย์โค Icon Team of the Year นะครับ เพราะฉะนั้นผมบอกได้เลยนะครับว่าถ้าคุณมีตังค์อ่าถ้า เอส บี ซี อันนี้คือผมยังไม่ได้เห็น เอส บี ซี ราคา เอ ส บีซี
Artlist dot i o.
มันนะ ว่ามันใช้ rate อะไรบ้างนะครับ คือถ้าสมมติว่ามันมาแบบนี้แล้วราคามันต่างจากตัวที่ซื้อขายอะ่ะพอสมควรอะ่ะจำเป็นจะต้องมีจำเป็นจะต้องมี เพราะว่ามันเก่งจริง ๆ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ tackle การวิ่งหรืออะไรต่างๆนะครับ Work rate เป็น
Music licensing reimagined.
High Medium ห้าฟุตเก้า นะครับ Skill Move สี่ Weak Foot สาม นะครับ สามารถเล่น แอล ดับเบิลยู บี ได้ แอล บี ได้ ออกตัว เก้าสิบเอ็ด Sprint Speed เก้าสิบ นะครับผม Vision แปดสิบสอง Long Pass Short Pass อ่า Short Pass อยู่ แปดสิบเจ็ด Long Pass อยู่ แปดสิบสาม Curve แปดสิบสี่ นะครับ Agi แปดสิบสาม นะครับ Reaction เก้าสิบสาม Ball Control แปดสิบหก Intercept เก้าสิบสอง Depth Awareness เก้าสิบสี่ Stamina เก้าสิบสาม นะครับ แอชลีย์โคบอกก่อนว่ามัน jog
Artlist dot i o.
ไว นะครับ มัน jog ไวนะครับผม รูปร่างเพรียวบางร่างน้อย แล้วก็ jog ไวด้วยนะครับ มีส่วนหนาส่วนบางส่วนส่วนบางเข้าบอลฉลาด เอางี้ดีกว่า คือจุดเด่นของมันเลยอะที่ผมชอบอะคือมันเข้าบอลฉลาด จังหวะ tackle มันดี จังหวะ intercept มันดี เอ ไอแล้วก็
Music licensing reimagined.
Depth Awareness มันดีนะครับผมพลังแฝงมี Drive into Tackle แล้วก็ Outside Foot Shot นะครับ Drive into Tackle เนี่ยก็คืออธิบายก่อนถ้าสมมติว่าคนไม่เข้าใจนะ คือ ซี พี ยู เอ ไอ หมายความว่าอยู่ๆมันจะ Tackle เข้าไปเลย อยู่ๆมันจะ warp เข้าไปเลย Tackle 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 นั่นแหละมันคือความเก่งของมันนะครับผมสำหรับ Ashley Cole นะครับ เรามาดูค่าทำกันหน่อยนะครับมีสาม quest เองอู้
Artlist dot i o.
เหมือนแจกฟรีนะครับ ผมบอกเลย เหมือนแจกฟรี แปด เจ็ด แปดเจ็ด แปดห้า แปดสี่ แปดสาม แล้วก็ทอง silver บอกเลยว่าทำแน่นอน บอกเลยว่าทำแน่นอนนะครับ แปดสิบเจ็ด อยู่ สองหมื่น สองหมื่นสอง สองหมื่นสาม
Music licensing reimagined.
ไอเนี่ยมันจะแพงแค่ แปดเจ็ดนะครับ แล้วก็ แปดห้า อาจจะแพงนิดนึง แสนหนึ่ง สองแสน สามแสน ประมาณ สามแสน สามแสนกว่านะครับ สามแสนกว่า สี่แสน ไม่เกินนี้ ไม่เกินนี้ รวมราคา fodder ขึ้นไปแล้วนะ
Artlist dot i o.
ผมบอกเลยว่าคุ้มนะครับ คุ้มแน่นอน ผมทำแน่นอนนะครับสำหรับ Ashley Cole นั่นเองนะครับ ส่วน แปดสี่ บวกคูณเจ็ด repeat มาอีกแล้วนะครับ ก็ดัน fodder แปดสิบเจ็ด ขึ้นไป inform แปดสิบเจ็ด ขึ้นไป แล้วก็ แปดสิบห้า ก็ดันเหมือนกันนะครับผม เอาล่ะ เรามาดูที่
Music licensing reimagined.
Marquee Match Up Marquee Match Up นิดนึงนะครับผม ว่ามันแจกอะไรบ้าง เอ้ย มัน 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 มันใช้ทีมอะไรบ้างนะครับ หลักๆน่าจะเป็นบาซ่านะ อ่ะ บาซ่า แอตเลติโกมาดริด แมนเชสเตอร์ อาร์เซนอล นะครับ พี เอส วี อาแจก นะครับผม แล้วก็ลียงกับปักเซยนะครับผม ก็ตามนี้มันแจกแพ็ค เป็นแพ็คอะไร เดี๋ยวขอดูก่อน ผมไม่ค่อยได้ทำเลยนะ เนี่ย อ่ะ โอเค มันให้แพ็คอะไรวะ
Artlist dot i o.
อ๋อ Rare Electrum Player Pack นะครับผมก็ไปทำกันได้นะครับผมก็หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ ข่าวสารอัปเดตนิดนึงนะครับสำหรับ TOTS นะครับผม Plan TOTS เนี่ยเอ่อเดี๋ยวผมเปิดรูปให้ดูแล้วกันนะครับผม อ่ะ อันนี้นะครับผม
Music licensing reimagined.
เอ่อเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเป็นอันนี้แล้วกัน Display Capture อันนี้ปึ๊บ อ่ะ ดูเป็นอันนี้แล้วกันนะครับผม เนี่ย อ่ะ ฟุตดง อันนี้นะครับผม TOTS Schedule หรือแบบปฏิทินอะไรเงี้ย Main Team นะครับผม Community มาวันที่ ยี่สิบแปด นั่นหมายความว่ามันมาศุกร์หน้านะครับผม พรีเมียร์ลีก อ่า ห้า พฤษภา บุนเดสลีกา สิบสอง พฤษภา
Artlist dot i o.
นะครับลาลิก้า สิบเก้า พฤษภา ซีรีเอ ยี่สิบหก พฤษภา ลีกวัน เอ่อ สอง มิถุนายนนะครับ Ultimate TOTS เริ่มวันที่ เก้า มิถุนายนนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม Extra Team ก็น่าจะเป็นลีกตามนี้นะครับ เอ บี ซี อี เอฟ แอล ซาอุ อ่า โปรตุเกส ซูเปอร์ลีกตุรกี
Music licensing reimagined.
เบลเยียม Rest of World แล้วก็ เอ็ม แอล เอส นั่นเองนะครับสำหรับอันนี้ปฏิทินนะครับผม ปฏิทินของเขาเรียกอะไร ปฏิทินของ TOTS นะครับผม เอาคราวเนี้ย เอาแล้ว promo ที่จะถึงเนี้ยคือ promo อะไร promo อะไร ไม่มี promo แต่ว่ามันจะเป็น TOTS Warm Up นะครับ คราวเนี้ยคือ TOTS เนี่ยมันจะมี เอ่อเขาเรียก เอ ส บีซี
Artlist dot i o.
มาให้ทำอย่างต่อเนื่องทุกวันแบบเผา คือคือปกติอะ ปกติแล้วนะ ปกติแล้วอะ ทาง อี เอ เนี่ย มันจะเป็นแบบประมาณว่ามันจะปล่อยกากากแล้วก็เบิ่มเบิ่มเสร็จปุ๊บกระตุ้มเลยทีเดียวนะครับผมเพราะฉะนั้น
Music licensing reimagined.
ทีโอ ที เอส Warm Up เนี่ยมันคือเผาผ่านการ์ดในตลาดออกให้หมด เพื่อให้คนไปเปิดแพ็คนะครับผมให้คนไปเปิดแพ็คอันนี้คือการตลาดของ อี เอ เพราะฉะนั้น
Artlist dot i o.
คราวนี้อันนี้สายสายดองก่อนแล้วกัน คุณจะมีแพ็คไปเปิด TOTS เยอะมาก ๆ ถ้าสมมติว่าคุณขยันทำไม่ว่าจะเป็น Objective หรือว่า เอส บี ซี ต่างๆ คุณจะแบบค่อนข้างแบบมีแพ็คอย่างล้นหลามนะครับผม ใครจะดองก็ดอง
Music licensing reimagined.
ใครจะดองก็ดอง ตั้งแต่ week นี้ตั้งแต่แบบ fut Champ นะครับผม แต่ผมเองอ่ะ ผมก็น่าจะดองแหละ แต่ว่าอาจจะแบบว่าเปิดแพ็คทำ เอส บี ซี เรื่อยๆ ที่มันจะเป็นแบบการันตีแบบ แปดสี่ แปดห้า คูณเท่าไหร่ก็ว่าไปนะครับผม แปดสาม หรือแบบไม่ว่าจะเป็น Player Pick แพ็ค loop อะไรเงี้ย ผมก็จะทำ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 ไป ผมอาจจะเปิดแพ็คไปทำเปิดแพ็คไปทำเปิดแพ็คไปทำประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ช่วงเนี้ยตลาดมันจะซบเซาหลังจากวันจันทร์
Artlist dot i o.
ราคามันอาจจะขึ้นนิดๆหน่อยๆในช่วงวันเสาร์นะครับ ถ้ามันไม่มี promo ใหม่มา หรือมันน่าจะไม่มี promo ใหม่แล้วล่ะ เพราะว่ามันไม่มี loading screen นะครับ loading screen มาอีกทีก็คือน่าจะเป็น TOTS Warm Up อะไรประมาณนี้คือแบบกระเตื้องตลาดหน่อย มันจะทำให้ตลาดมัน panic
Music licensing reimagined.
ตลาดมัน panic ลงมานะครับผมประมาณนี้ คราวนี้การทำทีมหรือการเล่นการซื้อทีมขายทีมเนี่ยต้องทำไม่เกินวันเสาร์ถ้าจะขายทีมนะครับบางคนเล่น fut อะไรเงี้ยซื้อทีมซื้อวันจันทร์ก็ได้นะครับผมไอสัปดาห์หน้าเนี่ยตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันพฤหัสเนี่ยสามารถซื้อได้สามารถเล่นได้นะครับสามารถสามารถเล่นได้ แต่คุณอย่าลืมว่านี่ครับ
Artlist dot i o.
เอ่อแป๊บนึงต้องเข้า Division Rival มัน re-rank วันพฤหัสหน้านะอ่ามัน re-rank วันพฤหัสหน้านะครับหก day สิบสาม hour นะครับพวก milestone พวกนี้ก็คือมันจะทำให้แพ็คมันล้นนะครับผมเพราะฉะนั้น
Music licensing reimagined.
แพ็คมันจะเยอะมากนะครับ supply ในตลาดมันจะค่อนข้างเยอะอะไรประมาณนี้คือมันอาจจะมี panic เข้ามาอีกนะครับซึ่ง panic อันเนี้ยถามว่ามันจะ drop เท่าสัปดาห์ที่ผ่านมาไหมถ้าสำหรับผมอาจจะเกือบเทียบเท่าหรือต่ำกว่าด้วยซ้ำนะครับผมเพราะว่า อันนี้มา Milestone มา TOTS มา ไม่ว่าจะเป็น Community หรือแบบเป็นเหี้ยอะไรก็ตาม TOTS มาการ์ดใหม่ ฟีฟ่าชาวฟีฟ่า ต่างๆ
Artlist dot i o.
จะเป็นคนเห่อการ์ดใหม่ การ์ดเก่าจะตกยุค การ์ดเก่าจะถูกลืมประมาณนี้ แม้ว่ามันจะเก่งเท่ากันหรือเก่งเก่งอยู่แล้วนะ ไอตัวการ์ดใหม่อ่อนกว่า มันก็ยังเล่นการ์ดใหม่กันอยู่นะครับ สายเก็งกำไร fodder แปดสิบสาม จะถูกใช้ในสัปดาห์หน้าเยอะ
Music licensing reimagined.
มากๆ เพราะฉะนั้นผมอะตัวผมเองอะผมผมมีทุนไม่เยอะผมขี้เกียจเทรดแล้วนะครับ ผมก็จะซื้อ แปดสิบสาม เยอะๆเข้าไว้ เยอะๆเข้าไว้ทุนไม่มี ดองไปเลย uassign ไปเลย สองร้อย ตัวอะไรประมาณเนี้ย
Artlist dot i o.
แล้วก็ไปใช้ทยอยปล่อยทยอยปล่อยไม่ใช่ตุ้มทีเดียวนะ มึงเก็บเยอะก็จริงแต่มึงต้องทยอยปล่อยด้วยนะครับ เพราะมันจะค่อยๆดัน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  fodder ขึ้นนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมสำหรับ Team of the Week นะครับ เมื่อ TOTS มานะ
Music licensing reimagined.
TOTS มารวมหมดแล้วเนี่ย เรายังมีโอกาสเก็บอยู่ถึงตอนที่มันมีข่าวว่า ไอ้เหี้ยกูจะเปลี่ยนแล้วนะ Team of the Week ไม่มีแล้ว หรือจบฤดูกาลนั่นเองนะครับผมบอลจริงนะ อิงกับบอลจริงนะฟีฟ่ามันอิงกับบอลจริงนะครับ ถ้าสมมติว่ามันจบฤดูกาลเนี่ย Team of the Week มันจะไม่มีแล้ว มันจะแจกเป็น TOTS แทน แล้วก็ย้ำตลอดนะครับผมว่า Team of the Week ตัว fodder มันจะขึ้น
Artlist dot i o.
มันจะขึ้นแบบหยุดไม่อยู่ เพราะว่ามันหาไม่ได้แล้ว แล้วมันมีแพ็ค loop มาเรื่อยๆ นั่นเองนะครับ ถามว่ามันมีแพ็ค loop ที่เป็น Team of the Week ไหมมี มี แต่แพงเข้าใจด้วย เพราะว่าณช่วงเวลานั้นอะแปดสาม แปดสี่ แปดห้า fodder rate ต่ำมันจะถูกดันขึ้นไปหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคุณยังมีเวลาอยู่นะครับ
Music licensing reimagined.
Team of the Week เนี่ยคุณยังมีเวลาอยู่ มีเงินเงินเย็นไม่ได้ทำอะไร ไปซื้อมาดองเก็บไว้ แล้วปล่อยลืมไปขายตอนที่มันไม่สามารถเปิดได้ Team of the Week แล้ว จากหมื่นหนึ่งมันอาจจะเด้งไปสามหมื่นหมื่นหนึ่งมันอาจจะเด้งไปสี่หมื่นก็ได้นะครับ ฝากไว้เท่านี้สำหรับสายเก็งกำไรนะ ส่วนคนที่แบบว่าเฮ้ยพี่วันนี้ผมเทรดอะไรดี วันนี้ผมเทรดอะไรดี วันนี้
Artlist dot i o.
rate ไหน fodder rate ไหนน่าสนใจ rate ไหนน่าสนใจอะไรเงี้ย ก็มาดูใน stream ละกันนะครับ ผมก็จะแบบให้โพยใน stream นี่แหละประมาณนี้นะครับ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องผมด้วยนะครับผมก็ stream สดอยู่ใน YouTube สี่ทุ่มเป็นต้นไปนะครับ
Music licensing reimagined.
มารับชมความเกียร์ความฮาคอนเทนต์ต่างๆ มากมายกันได้นะครับ วันนี้ครับผม sixnut ขอตัวลากลับไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ